สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service โอ้โห
เซอร์วิ ส
กลับมาอีกครั้งกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสาวประจำ The Letter Post Service วันนี้
ค่ะ
เรากลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนาน ใช่ค่ะนะคะ
เนื่องเนื่องเนื่องจากเนาะปีใหม่ตัวใหญ่ขึ้น
อ่ะย้ายย้ายที่นี่
ตัวใหญ่ขึ้นเราก็เลยต้องเปลี่ยนห้องสตูดูสิคะบรรยากาศห้องใหม่เรา
ใช่ค่ะ หัวติดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
เออ
เช่นเคยเนาะพบกับพวกเราสองสาวแบบนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ในขนส่ง
ค่ะ
The Letter Post อ่าวันนี้เราจะมาเล่านำมาบอกต่อท่านผู้ฟังเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรา
ขนส่ง The Letter ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนนะคะสำหรับ
ค่ะ อืม
คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
กดแชร์ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าภาพชัดเสียงชัดเดี๋ยวกดหนึ่งให้เราด้วยนะคะใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่าถ้าเกิดภาพชัดเสียงชัดนะคะ
ภาพชัดเสียงชัด
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับขนส่งนะคะ ที่มีในร้าน The Letter Post Service ของเรา
อืม
นะคะ ที่จะมาอัปเดตนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ แฟนเพจของเรานะคะ หรือแม้แต่พี่ๆ สาขาเองนะคะ เราก็จะมีเรื่องราวนะคะ มาอัปเดตนะคะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะ
โอเค
อ่าขอบคุณสำหรับหัวใจ
ภาพชัดเสียง ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ
รัวๆนะคะ ใช่ค่ะ ก็ขอทักทายนะคะ อีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะมีเรื่องราวอะไรมาฝากนะคะ
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับขนส่งนินจาแวนนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นเพียง
สิบสี่บาทเท่านั้น
อ่านะคะ โปรโมชั่นนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ของเรานะคะ
ค่ะ
ส่งพัสดุไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพียงแค่สิบสี่บาทนะคะ โอ้โห ถูกมากเลย
ค่ะ
นะ ถูกมากเลยค่ะ ส่งพัสดุนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ สิบสี่บาทเนาะคะอืม
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังแบบอยากจะไปส่งของเนาะฝากของให้แบบคนใกล้คนไกลห่รือพื้นที่ห่างไกลต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
สามารถส่งสินค้าได้แล้วนะคะขนส่งนินจาแวนที่ร้าน The Letter Post Service นะคะวันนี้นะคะราคาแค่สิบสี่บาทเท่านั้นเนาะราคานี้จะถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ค่ะ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนะคะ ถูกมากเลยนะคะก็เริ่มต้น
ค่ะ
สิบสี่ บาทนะคะซึ่งนะคะ
อืม
นินจาแวนนะคะ ก็เปิดแคมเปญนะคะมนุษย์ห่วงนะคะ
ค่ะ
มนุษย์ห่วงนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่านินจาแวนนะคะประเทศไทยนะคะ ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
อืม
ตอนนี้กำลังเตรียมการตลาดนะคะ เพื่อรองรับนะคะ เปิดตัวแคมเปญโฆษณามนุษย์ห่วงนะคะ จัดบริการส่งไว พร้อมบริการคุ้มครองพัสดุสูญหายและเสียหายนะคะ เก็บปลายทางได้เงินในวันถัดไปและมีราคาคุ้มครองค่าสูงสุดเลยนะคะเร่งขยายนะคะบริการศูนย์บริการมากกว่า สองร้อย แห่งนะคะ เพื่อที่จะให้บริการลูกค้านะคะ และเพิ่มจุดบริการรับส่งพัสดุกว่า สองพัน แห่งในสิ้นปีนี้อ่าซึ่งศูนย์บริการรับฝากของเราก็คือ
ค่ะ
The Letter Post Service ของเราที่ร่วมด้วยนะคะมากกว่า
เอ๊ะ
หนึ่งพัน สาขา
ว้า
นะคะที่ให้บริการ
ว
Ninja Van กับ
ค่ะ
ของเรานะคะ The Letter Post Service นะคะอ่านะคะ
อืม
ในส่วนของ Ninja Van นะคะ ได้เพิ่มทีมนะคะ งานปฏิบัตินะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มุ่งเน้นที่จะใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของขบวนการทั้งหมดนะคะ เปิดให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุด
อา
อ่านะคะ วันหยุดก็ฝากส่งกับ The Letter ได้นะคะ
ค่ะ
และขยายจุดให้บริการมากขึ้นและครอบคลุมทั่วประเทศ โดยมีแผนเพิ่มศูนย์กระจายสินค้า สองร้อย แห่งนะคะ ในเขตภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้นะคะรวมถึงขยายหน้าร้านจุดรับส่งพัสดุกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สองพัน แห่งภายในสิ้นปีนี้ให้ได้
อืม
นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้จะมีบางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถให้บริการนินจาแวนได้
อืม ยังไม่เข้าถึง
ใช่ค่ะ ยังเข้าไม่ถึงนะคะ ยังอาจจะแบบรถขนส่งยังไม่มีจุดบริการในพื้นที่นั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะยังไม่ให้บริการได้แต่นะคะ ทางนินจาก็
ค่ะ
มีการพัฒนานะคะ แล้วก็เตรียม
อืม
อ่าเตรียมที่จะขยายเข้าไปค่ะนะคะ ภาคไหนพื้นที่ไหนยังไม่มีนะคะ
อืม
ก็จะเริ่มทยอยเข้ามานะคะ เดี๋ยว สาขา The Letter Post Service นะคะ ที่ยังไม่มีพื้นที่ให้บริการก็เดี๋ยวจะสามารถใช้ได้อ่าซึ่ง
อืม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาก ๆเลยเนาะสำหรับพื้นที่ห่างไกลแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะเป็นข่าวดีมากๆใช่ค่ะนะคะสำหรับพื้นที่ห่างไกลก็ติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์นินจาแวนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ด้วยแคมเปญโฆษณามนุษย์ห่วงนะคะ
มนุษย์ห่วง
อ่าโดยมีวูดดี้นะคะ วุฒิพรนะคะ มาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์นะคะ ที่จะมาช่วยสื่อสารหรือสร้างการรับรู้แล้วก็เป็นการจดจำแบบแบรนด์ในกลุ่มผู้บริโภคด้วยอ่าซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นหน้าเพจใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีรูปคุณวูดดี้
ค่ะ
นะคะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ตอนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็แคมเปญโฆษณามนุษย์ห่วงนะคะ ต้องการเน้นว่านินจาแวนเป็นแบรนด์ที่พร้อมช่วยเหลือลูกค้า
ค่ะ
นะคะ ลดความยุ่งยากทำให้ลูกค้าคลายความกังวล พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาในทุกด้านนะคะ เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ
อืม
อ่าและต้องการสร้างประสบการณ์ที่ดีระหว่างลูกค้าและบริษัทนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป้าหมายหลักคือการลดความยุ่งยากนะคะ จากการจัดส่งพัสดุ ภายใต้สโลแกนหมดห่วงทุกเรื่องพัสดุค่ะอ่า
อา เข้าสโลแกนเลยเนาะมนุษย์ห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ หมดห่วงทุกเรื่องพัสดุนะคะ โดยเน้นย้ำนะคะที่ สี่ คุณลักษณะนะคะของแบรนด์นินจาแวนคือ
ค่ะ
หนึ่ง การจัดส่งรวดเร็วและคุ้มครองการบริการ
เหมือนนินจา
ใช่ค่ะ เหมือนนินจานะคะ
อ่า
สอง คุ้มครองพัสดุสูญหายและเสียหายนะคะ ในวงเงินสูงสุด ห้าพัน บาท
ว้าว
นะคะซึ่งจะสิ้นสุดปกติ สองพัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้ใช่ค่ะเพิ่มเข้ามา
อันนี้คือเพิ่มเพิ่มค่าคุ้มครอง
สมมติว่าเราไม่ได้ซื้อประกันพัสดุเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพัสดุชิ้นนั้นอยู่ในเงื่อนไข
อืม
เกิดเสียหายสูญหายนะคะ
อืม
พัสดุชิ้นนั้นปกติถ้าเกิดว่าราคาพัสดุ ห้าพัน บาท
อืม
แต่ถ้าสูญหายเราก็จะเคลมได้สองพัน
คุ้มครองได้แค่สองพัน
บาท
ค่ะ
อ่า แต่ตอนนี้ปรับโปรโมชั่นถึง
ตอนนี้คือปรับเป็นห้าพันแล้ว
ใช่ค่ะ ห้าพัน บาท อ่าใช่ค่ะ
สุดยอดมาก
ถ้าเกิดว่าชิ้นนั้น ห้าพัน ก็คืนตามห้าพัน
ๆอืม
เลยนะคะ โดยจะโปรโมชั่นนะคะ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
ว้า
อ่า นะคะ สำหรับใครที่ส่งพัสดุนะคะมาส่งนินจาแวนค่ะนะคะ
อืม
หมดห่วงเรื่องพัสดุ
ค่ะ อู้
อ่า แล้วก็ข้อสามนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ
อืม
ได้เงินภายในวันนะคะ แล้วก็สี่ค่ะ ราคาคุ้มครองค่านะคะ ค่าในส่วนของพัสดุเนาะที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่าส่งพัสดุที่ถูกและคุ้มครอง อ่า สิบสี่ บาทค่ะ
อืม
ส่งพัสดุ สิบสี่ บาท
อ่า
แต่พัสดุชิ้นนั้นมีมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะพัสดุสูญหายก็ได้เคลม
อ่า
ห้าพัน บาท
เรียกค่าคุ้มครองคืนได้
โอ้โห
เป๊ะปังมากๆนะคะสำหรับขนส่งนินจาแวนนะคะนี่ก็เป็น
นินจาค่ะ
เรื่องราวดีๆจากขนส่งนินจาแวนนะคะที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะทั้งลดอีกทั้งยังแบบพัฒนาเนาะความก้าวหน้าของนินจาแวนหลายๆพื้นที่นินจาแวนยังเข้าไม่ถึงวันนี้นะคะเตรียมตัวได้แล้วนะคะนินจาจะเจาะเลยเจาะกลุ่มแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของคุณนินจาแวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อ่า ภายในสิ้นปี ใช่ค่ะ อ่า
ข่าวต่อไปแล้วเรื่องราวต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกเช่นกันนะคะที่ The Letter นะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะวันนี้เนาะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะอยากลงทุนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะอยากมีหน้าร้านเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ
The Letter นะคะขออนุญาตแนะนำแพ็กเกจเนาะแนะนำธุรกิจนะคะน่ารักน่ารักนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะแพ็กเกจการลงทุนราคาหลักพันจนถึงหลักแสน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรานำมาให้ลูกค้าเลือกใช้ได้เลยว่าลูกค้าอ่าชอบแพ็กเกจไหนแล้วกันเนาะตั้งแต่หลักพันถ้าเกิดแพงเกินไปลูกค้าอาจจะไม่กล้าแต่เงินไม่พอวันนี้หลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็มี ใช่ค่ะ
นะคะเริ่มต้นที่แพ็กเกจ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้คุณลูกค้าจะได้อุปกรณ์นะคะป้ายไวนิลเนาะระบบการทำงานนะคะสติกเกอร์สีขนส่งป้ายแนะนำติดที่ร้านแล้วก็สายวัดขนาดนะคะแพ็กเกจ
ค่ะ อา อืมนะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะจะมีเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะที่
ค่ะ มีเครื่องพรินต์ อา
มีอุปกรณ์อยู่แล้วอันนี้คือแพ็กเกจคือแบบราคาน่ารักมากๆเล่ยรวมไปทั้งรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับ
ค่ะ ใช อา ก็ทำได้ด้วย อา
และนอกเหนือจากนี้เนาะงานพัสดุคุณลูกค้าจะได้ไปในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบ บาทแล้ว คุณลูกค้ายังได้บริการเสริมเพิ่มเติมก็คือพรบ
อืม พรบ
ประกันแล้วก็สินเชื่อ
สินเชื่อ
เป๊ะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ลงทุนแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
โอ้โฮ
ได้รายได้จากงานพัสดุแล้วก็ยังได้รายได้จากบริการเสริมอีกด้วยเป๊ะปังมากๆนะคะสำหรับแพ็กเกจลงทุนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ บริการเสริมด้วยเออ อา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทโอ้โฮ นะคะ สำหรับใครที่มองภาพไม่ออก เอ๊ะ แล้ว
ค่ะ
พรบสินเชื่ออันนี้เขาได้ยังไงนะคะเอาพรบง่ายๆเลยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เบิกกระดาษมาขายนะคะ พรบอย่างเช่นยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ได้รายได้ หนึ่งร้อย บาทขึ้น
อืม
เออ นะคะ หนึ่งร้อย บาทขึ้นค่ะ อันนี้ก็ต่อหนึ่งเคสนะคะโอ้
หนึ่งเคส อ่า
ก็ได้แล้ววันหนึ่งได้วันละเคสก็โอเคแหละ
เออ ได้วันละเคส
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของประกันนะคะประกันนี่จะได้เยอะเลยอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยก็จะคิดจากรถจากรุ่นจากยี่ห้อนะคะที่ลูกค้าซื้อประกัน
อืม อืม อืม
ประเภทอีก
ค่ะ
นะคะ ยิ่งราคาสูงยิ่งได้ค่าคอมเยอะนะคะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของสินเชื่อ อ่า ถ้าเกิดว่าเราแค่มีหน้าที่แค่ขอเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
อ่า ขอเลขบัตร ขอข้อมูลลูกค้ามากรอกไว้ในระบบ
ค่ะ
กรอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดำเนินการติดต่อลูกค้าเองเออ
ติดต่อกลับไปเอง
แล้วก็รับเอกสารจากลูกค้าเอง เราก็รอรับแค่ค่าคอมใช่
รอรับค่าคอมเลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะเริ่มต้น สองร้อย บาทเลยนะคะอ้อใช่ค่ะนะคะ
มากเลยเนาะ ประกันอุบัติเหตุแค่ละสี่ห้าร้อยก็ได้ไปแล้วนะคะของเออดีมากๆเลยนะคะ
อา ใช่ก็ได้ใช่นะคะ อันนี้ก็
นอกเหนือจากงานพัสดุแล้วก็ได้รายได้จากการบริการเสริมตรงนี้อีกด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
อ่า แพ็กเกจลงทุน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ต่อไปนะคะ แพ็กเกจหลักพันเหมือนกันค่ะคุณขาเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักนะคะ
อืม ค่ะ
เงินลงทุนไม่เยอะก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
แพ็กเกจนี้นะคะ แพ็กเกจ หกพันห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อย บาท
แพ็กเกจนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเริ่มเนาะ เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มธุรกิจ
ค่ะ
มียังไม่มีอุปกรณ์เนาะสำหรับแพ็กเกจนี้คือสามารถเปิดได้เลย
ใช่ค่ะ เปิดได้เลย
อ่ะ แพ็กเกจนี้นะคะ
อืม
คุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะ ป้ายไวนิลนะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งร้านเนาะ
ค่ะ
ป้ายไวนิลระบบการทำงาน เครื่องชั่ง
ค่ะ
สี่สิบ กิโลกรัม หนึ่งเครื่องนะคะ เครื่องพิมพ์ใบแปะหน้า
ค่ะ
เครื่องพิมพ์สติกเกอร์
สติกเกอร์ใช่ค่ะ
สติกเกอร์นะคะ ป้ายแนะนำติดที่ร้าน แล้วก็สายวัดขนาดรวมไปถึงเสื้อพนักงานสวยๆแบบนี้เลย
ค่ะ
นะคะ ในส่วนของเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้าสามารถปริ้นใบเสร็จได้ด้วย ก็คือทำงานสองระบบในเครื่องเดียว
ในเครื่องเดียวเลย
ลงทุนแค่ หกพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อย บาท
เช่นกันค่ะ
โอ้โฮ
เมื่อสักครู่นี้ได้บริการเสริม
ค่ะ
อันนี้ก็ได้บริการเสริมเช่นกัน คุณลูกค้าก็จะได้บริการเสริมในแพ็กเกจนี้ด้วยหกพันห้าร้อย่บาท
ใช่ ใช
ทีนี้ลงทุนหลักพัน เอ๊ะ จะมีเจ้าหน้าที่หลังบ้านไหมนะ ฉันเพิ่งทำ เอ่อ ไม่มั่นใจเลย ไม่รู้ว่าจะทำเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
ทำไปแล้วจะเป็นยังไง อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลระบบหลังบ้านให้ตลอดสัญญาเลย
ใช่
สัญญาหมดอายุทำยังไง
ต่อสัญญาใหม่
ต่อสัญญาใหม่เราจะมีเอกสารส่งมาให้ลูกค้าเท่านั้น เซ็นแล้วก็ส่งกลับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะหากมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ
อืม
นั่นคือ The Letter ปลอมแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มิจฉาชีพยิ่งเยอะนะคะ ก็
ค่ะ
แจ้งเตือนเนาะลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะเราไม่เรียกเก็บค่าสัญญาเนาะต่อสัญญาคือฟรีนะคะลงทุน
ใช่ค่ะ ฟรี ใช่ค่าดูแลระบบฟรี
อ่าฟรีนะคะเจ้าหน้าที่ติดปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ นะคะ
ลงทุนเพียงหกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย
บาท
โอ้โห คุ้มมาก แค่ซื้อ แค่ไปซื้อเครื่องชั่งกับเอ่อตัว
ค่ะคุ้มแล้ว
ตัวเครื่องสติกเกอร์เนี่ยก็เกิน
อ่า
หกพันห้าร้อยแล้ว
อ่า
ใช่
รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ด้วยอ่า
เออคุ้มค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ
ถูกต้องนะคะมีหลากหลายคนส่งอีกด้วย
ใช่ค่ะคุ้มค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อกันเลยนะคะที่แพ็กเกจ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่ง
บาทค่ะคุณขาสำหรับแพ็กเกจนี้มหัศจรรย์มากๆมหัศจรรย์หัวใจดิฉันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แค่หลักหมื่นก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เช่นกันนะคะเพียงลูกค้ามีหน้าร้านเนาะแพ็กเกจนี้นะคุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลนะคะชุดธงญี่ปุ่นป้ายแนะนำติดที่ร้านสติกเกอร์สี่ขนส่งเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องพิมพ์ใบปะหน้าเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนัก
ใช่ค่ะ ค่ะ ป้ายไวนิล ค่ะ
สี่สิบ กิโลกรัมที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะ
มาตรฐานค่ะ
เครื่องอ่านบัตรแล้วก็เสื้อพนักงานสวยๆแบบนี้สองตัวนะคะรวมไปถึงสายวัดขนาดกล่องด้วย
เสื้อผ้า ค่ะ ค่ะ
นะคะรวมไปถึงกล่องซองตัวอย่างนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะบริการเสริมตัวนี้ได้พรบประกันสินเชื่อแล้วยังมีบริการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะเติมเงินมือถือเติมเงิน
อืม
wallet
ใช่
ไปฟังมากๆนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โฮ
ลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บาท คุ้มมากๆ
อานะคะ รูปแบบ หมื่น ๆ นะคะ เราก็หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาทนี้นะคะ
ถูกค่ะ
เราก็จะได้ สอง ระบบไปด้วยกันนะระบบชำระบิล
ค่ะ
ระบบการทำงาน
อ่ะ
อ่า นะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลหลังบ้านจากเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ก็ครบเลย
ค่ะ ครบ
ใช่
ลงทุนครั้งเดียวจบด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่มีรายเดือนรายปีนะคะต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่ะโอ้โฮ
โอ้โหนะคะต่อไปนะคะเป็นแพ็กเกจ
หก
น่ารักน่ารัก
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าพัน บาทพิเศษอย่างไรนั้น
ค่ะ
เราไปฟังกันเลยค่ะอุปกรณ์ก็ครบแล้วเนาะ
ค่ะ
สำหรับแพ็กเกจนี้นะคะอุปกรณ์จัดตกแต่งร้านคุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลนะคะชุดธงญี่ปุ่นนะคะสองป้ายนะคะป้ายแนะนำติดที่ร้านป้ายแสดงรายละเอียดนะคะป้ายแนะนำติดที่ร้านจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่ห่างไกลนะคะพัสดุต้องห้ามอ่าถูกต้องค่ะแล้วก็สติกเกอร์นะคะที่ขนส่งป้าย
ค่ะ อืม ค่ะ อาขอบัตรประชาชน
X stand นะคะ
ค่ะไป X stand นะคะ ถ้าแบบ เอ่อ เรานึกภาพไม่ออกนะคะ ไป X stand ก็จะแบบบอกว่า
ค่ะ อ่าด้านหลัง
ร้านเราทำอะไรบ้างนะคะ
อืม
รับฝากถอนโอนนะคะ
เป็นป้ายโฆษณา
ใช่ค่ะเป็นป้ายโฆษณา
ป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยร้านสาขาด้วยอ่า
ให้กับลูกค้าเห็นใช่ค่ะ
นะคะต่อไปนะคะคอมพิวเตอร์อ่าได้คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะเครื่องถ่ายเอกสารนะคะเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้าเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งเครื่องอ่านบัตร
อาได้คอมพิวเตอร์ด้วย ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ อ่านบัตร
สายเลนสายถ่ายเอกสารคือครบเลย
ค่ะ
นะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ห่อหุ้มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องซองตัวอย่าง
กล่องซอง ค่ะ
ปากกากระดาษกรรไกรเครื่องเทปกาวเทปชาคือครบเลยใน หกหมื่นห้า
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะแพ็กเกจ หกหมื่นห้าพัน บาทนี้
อืม
มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อบรมร้านให้จัดร้านให้ด้วยได้ฟังมากๆคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เคาน์เตอร์
มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ด้วย ค่ะ โต๊ะเคาน์เตอร์ โอ้โฮ
ไว้ให้นอกนั้นคือเราจะยกขบวนไปจัดการให้ลูกค้าเองนะคะคือเป๊ะปังมากๆค่ะ
ค่ะ คุ้มมากเลยนะคะเพียงแค่คอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็เครื่องชั่ง แล้วก็เครื่องปริ้น
แค่คอมก็คุ้มแล้ว
คือรวมชุดเนี้ยก็เกิน
ค่ะ
หกหมื่น แล้วอืม
มีเจ้าหน้าที่ไปจัดร้านให้ด้วยไปอบรมงานให้ด้วยไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ๆหน้าร้านได้เลยนะคะ
โอ้โฮ อืม ใช่ค่ะ ได้ป้ายธงญี่ปุ่นอีก
หนุ่มหล่อสาวสวยยกขบวนถูกต้องค่ะ
คุ้มค่ะนะคะ หกหมื่นห้าพัน
ห้าพันบาท
บาท ค่ะ
อ่ะต่อไปค่ะแพ็กเกจต่อไปนะคะแพ็กเกจที่ใหญ่ของเรานะคะแพ็กเกจนี้นะคะ
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น บาทแพ็กเกจนี้พิเศษมากๆเมื่อสักครู่นี้พิเศษแล้วอันนี้ยิ่งกว่านะคะลงทุนครบลงทุนครั้งเดียวจบนะคะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญาให้ด้วยคุณลูกค้าเตรียมแค่หน้าร้านไว้ให้เราสัญญาณอินเทอร์เน็ตนอกนั้นเราจะจัดไปให้หมดเลย
ค่ะ อา หน้าร้าน โอ้โฮ อ๋อ ถ้าดิฉันอยากเปิด สองแสนห้า ดิฉันเตรียมแค่หน้าร้านให้เลย
หน้าร้านค่ะหน้าร้านเปล่าๆไว้เลยค่ะ
เออ นอกนั้นเดี๋ยวทางบริษัทจัดไปให้หมดเลย
ถูกต้อง ยกไปประมาณสิบ สิบรถ
สิบคันรถ
สิบคันรถแค่เคาน์เตอร์นะคะ
นะคะเออ โอ้โฮ
อ่า
คุ้มมากเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะอุปกรณ์นะคะคุณลูกค้าอุปกรณ์จะตกแต่งร้านเลยนะคะอุปกรณ์จะตกแต่งร้านคุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลป้ายเอ็กแตนชุดธงญี่ปุ่นนะคะชุดธงญี่ปุ่นนี้สองชุด
ค่ะ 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 สองชุดค่ะ
ค่ะ ป้ายแนะนำติดที่ร้านป้ายแสดงรายละเอียดนะคะสติกเกอร์ตกแต่งร้านนะคะรวมไปถึงฉากหลัง
ค่ะ
background ที่เรานั่งเคาน์เตอร์อยู่เนี่ยอันนี้เราก็ไปจัดให้
ค่ะใช่ค่ะ โอ้โฮ
จะมีเจ้าหน้าที่ไปวัดพื้นที่ให้แม้แต่เคาน์เตอร์เราก็จะไปวัดให้จะ
ไปถึงที่เลย
ถูกต้องค่ะไปวัดขนาดเลยว่าห้องกว้างเท่าไหร่เคาน์เตอร์ควรต้องเท่าไหร่เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ลงไปวัดให้เลยนะคะรวมไปถึงชุดคอมพิวเตอร์อันนี้สองชุดนะคะคอมพิวเตอร์สองชุดเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้าเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมหนึ่งเครื่องและเครื่องชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมหนึ่งเครื่อง
ค่ะ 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 โอ้โฮ ได้ สอง เครื่องเลยโอ้โฮค่ะ
ถูกต้องค่ะสำหรับพัสดุที่ชิ้นใหญ่เนาะค่ะน้ำหนักเยอะๆอ่า
ค่ะ น้ำหนักเยอะค่ะ
พวกเครื่องพิมพ์เครื่องสแกนบาร์โค้ดพวกนี้คือได้อย่างละสองด้วยนะคะคุณ
ค่ะ อื้อฮือ เลิศ
คุ้มแล้วนะคะสายเลนนะคะถ่ายเอกสารเคาน์เตอร์เก้าอี้พนักงานเครื่องพนักงานทั้งหมดคือเราจะยกไปให้หมดเลยอะค่ะคุณลูกค้า
เตรียมแค่
เตรียมแค่พื้นที่หน้าร้าน
ห้อง และ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่าแล้วก็แล้วก็หัวใจ
อินเทอร์เน็ต หัวใจไว้รอใช่ค่ะ
<laughs> เตรียมหัวใจไว้รอรับนะคะเพราะว่าหนุ่มหล่อสาวสวยจาก The Letter คือเราคัดเลือกไปแล้ว
เออ ใช่ค่ะ ดูตัวอย่างจากตรงนี้เลยนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะ
คัด อ่าคัดหน้าตาไปแล้ว
เราคัดเลือกหน้าตาไปแล้วนะคะอืม
อ่านะคะ เตรียมหัวใจไว้รอรับ The Letter ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่สนใจอยากเปิดธุรกิจนะคะ ตอนนี้งานพัสดุงานไปรษณีย์ตอนนี้เนาะเป็นก็เป็นที่นิยมเนาะเนื่องจากการซื้อขายผ่านออนไลน์นี่เพิ่มมากขึ้นเนาะการส่งของก็เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วธุรกิจที่แบบไปรอดในสถานการณ์แบบนี้เนาะเป็นธุรกิจไปรษณีย์ซึ่งเราก็ขออนุญาตเสนอแพ็กเกจแนะนำแพ็กเกจนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนนะคะทุกแพ็กเกจของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยคือคุ้มมากๆ
ใช่ค่ะ
อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลระบบหลังบ้านให้ตลอดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีค่าเสียเอ่อต้องเสียให้แอดมินไหมไม่ต้องค่ะชำระครั้งเดียวชำระตามราคาแพ็กเกจเลย
ไม่ต้อง ตลอดชีพเลย
อ่าถ้าหาก
อ่า
มีปัญหาในส่วนไหนสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย
ใช่ค่ะ
สุดเป๊ะปังมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นของเราได้ที่เพจ Facebook นะคะ
ค่ะ
The Letter Post Service พิมพ์ The Letter Post เดี๋ยวจะเจอพวกเราสองสาววนเปลี่ยนอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็หากอยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ โทรเบอร์
แอดไลน์ แอดไลน์แอดไลน์ The Letter Post นะคะ
อ่า แอดไลน์
อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าพิมพ์ภาษาอังกฤษจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ หรืออยากฟังเสียงของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หมายเลขหนึ่งหนึ่งไม่ติดอย่าลืมลงท้ายด้วยหนึ่งสองและหนึ่งสามได้ทั้งสามเบอร์เลยนะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เราไปทุกช่องทางแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram และความน่ารักสดใสของเหล่าบรรดา The Letter ทั้งหลายก็จะรวมอยู่ใน TikTok นั่นเองนะคะ
อ่า
อย่าลืมไปติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ สำหรับ Letter ของเรานะคะเพราะว่าตอนนี้เรารวบรวมมาถึง
ค่ะ
ห้า ขนส่งไปเลยนะคะ
อ่า
ไปรษณีย์ไทยนะคะ
อืม
แฟนออเรนจ์นะคะ นินจาแวน
นินจา
ดีเอช
ที เอชแอล
แอลนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาร้านเดียว
ค่ะ
นะคะ อยากได้ขนส่งไหม ส่งได้เลย เออ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไหมคะ
จ่ายได้นะคะเติมเงินได้นะคะ
เติมเงินได้ไหมคะ ได้หมดแล้วนะตอนนี้
ใช่ ค่ะ ได้หมดแล้ว
ไม่ต้องเดินทางไปหลายที่เนาะวันนี้เราแบบรวบรวมงานบริการไว้ที่ร้าน The Letter Post Service
เซอร์วิสค่ะนะคะ โอ้โห ขออ่านเม้นต์นิดนึงนะคะ เอ่อ คุณพรทิพย์นะคะ ดีมากเลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะดีอะไรนะคะ เราขอบคุณมากนะคะเอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ยังไงก็ขอฝากนะคะ The Letter Post Service ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
<laughs>
ฝากติดตามนะคะ
ค่ะ
กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาร่วมสนุกด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตให้กับ
ถูกต้อง
ทุกคนนะคะได้
อืม
ได้ดูกันนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราสองสาวด้วยนะคะ เราก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
ตลอดเลยนะคะ
อ่า
เออ อาจจะมีมาบ้างหายบ้างนะคะ แต่เราจะมาทุกวันนะคะ
<laughs> จะพยายามมาให้บ่อยที่สุดเนาะหากไม่ติดปัญหาใดๆเราก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็นำมาฝากท่านผู้ฟังกันเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะนะคะ ยังไงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอฝากใช้บริการนะคะ ส่งพัสดุหน้าร้าน The Letter Post Service นะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่
สิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะคะ สิบสี่ บาท ส่งพัสดุจ่ายแค่สิบสี่
ค่ะ
บาทนะคะ
อืม
โอ้โห คุ้มมากเลย
รีบไปใช้บริการเลย <laughs>
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีบริการนะคะ ให้บริการแล้วทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ส่งพัสดุนะคะ ส่งมากส่งน้อยรับหมดนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ พี่ๆสาขาเปิดทุกวัน
อืม
นะคะ แล้วก็มีบริการพรบต่อภาษีนะคะ ชำระบิลสินเชื่อ
อืม
นะคะ หรือแม้แต่สินเชื่อทะเบียนรถนะคะเงินติดล้อก็สามารถฝากเคสผ่านหน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
The Letter ได้
อืม
นะคะ ขอฝากพี่ๆสาขาด้วยนะคะ พี่ๆสาขาทุกท่านรอให้บริการค่ะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
อย่าลืมใส่แมสนะคะ
นะคะ
แล้วก็
ล้างเจลแอลกอฮอร์
แอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เรากำลังเริ่มระบาดอีกแล้วนะคะยังไง
ค่ะกลับมาอีกครั้งแล้วเนาะอืม
ใช่ค่ะ ฝากดูแลสุขภาพด้วยสำหรับพวกเราสองสาววันนี้นะคะ จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ